เช้าที่เดลีนะครับ ดูบรรยากาศนะ ที่เห็นนี่คือหนาวก็หนาวนะฝุ่นก็เยอะมาก
กำลังจะ เช็คเอาท์นะคะ จากที่เดลีค่ะ อันนี้ อาหารเช้าของเรานะคะที่โรงแรม
ค่ะ วันที่ 30 ธันวาคม 2566 ค่ะ อันนี้อร่อยมากเรียกว่าบาตูเล่ บาตูเล่ นี่เหมือนแป้งโรตี
กินดิกินให้ดูนะ
นี่เขากินกับอันนี้ อุ๊ย กินกับอันนี้ นี่
รสชาติเหมือนพิซซ่าเลยอันนี้
คืออันเนี้ย
กินได้เลยรอดเลย
เราอะรอด กินได้
กินได้แบบอร่อย
กินได้เลย
อ่า
อร่อย เรากำลังจะไปสนามบินในประเทศค่ะ
นี่ค่ะ เรากำลังถึงสนามบินเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เราจะไปที่ kashmir นะคะ บินภายในประเทศโดยสายการบินอินดิโก้ค่ะ ก็ไม่ได้มีงวงช้างนะคะ ก็ขึ้นบัสไปเพื่อที่จะไปขึ้นเครื่องนะคะ อันนี้คือก็ไฮไลท์อย่างหนึ่งนะ คือบินไป kashmir สิ่งที่จะเห็นคือใครที่ได้นั่งข้างๆหน้าต่างอ่ะ ก็จะเห็นวิวของ เทือกเขาหิมาลัย เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูกันนะ จะนั่งไม่ว่าจะเป็นฝั่งหน้าต่างซ้ายหรือขวาก็จะเห็นเหมือนกันนะคะ แต่ก็จะมีคนบอกค่ะให้นั่งฝั่งขวาวิวจะสวยกว่า แต่จริงๆจุ๊บนั่งฝั่งซ้ายนะ พี่อาร์นั่งฝั่งขวา ก็จริงๆก็สวยเหมือนกันนะ อันนี้คือเป็นวิวค่ะของเทือกเขาหิมาลัย อันนี้ถึง kashmir เรียบร้อยแล้ว บรรยากาศก็จะมีเหมือนหมอกเนาะ แต่จริงๆน่าจะเป็นฝุ่นด้วยนะคะ กำลังจะไปรับกระเป๋า
เราอยู่ที่ kashmir แล้วจ้ะ ตอนนี้กำลังรอกระเป๋าอยู่ค่ะ
นี้ก็ บรรยากาศ
รู้แต่รู้แค่
สนามบิน
ไกล
รู้แต่ว่าล้อแตกแล้วตอนนี้
จริงป่ะแตกป่ะ
แตก
เห็นไหมหนูบอกแล้ว เย้ตัว99ล้อก็พังค่ะคุณตอนนี้ล้อแตก
นี่ทำอะไร
รอขึ้นรถตู้ นั่นไงรถตู้ ปุ๊บมี2คัน
เหรอ
อันนี้คือรถที่เราจะเดินทางนะคะในแคชเมียร์ อันนี้คือรถหลักๆเลยนะคะ คันหนึ่งนั่งได้ประมาณ 9-10 คนนะคะ วันแรกเราจะเจอรถเก่าไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าวันที่2เราได้เปลี่ยนรถนะในแคชเมียร์ ก็เริ่มเดินทางค่ะ จุดแรกของ วันนี้นะคะ เขาจะพาเราไปพาฮาแกมก่อนนะคะ ก็สองข้างทางให้ชมบรรยากาศของบ้านเมืองในแคชเมียร์นะคะ ว่าเป็นยังไง ก็อันเนี้ยบรรยากาศโดยรวมค่ะ ซึ่งแคชเมียร์เองก็บีบแตรนะ คล้ายๆตัวเมืองเดลีเลย บีบแตรเหมือนกัน แต่ด้วยการจราจรของเขาไม่ได้แออัดมากนะคะ อันนี้บรรยากาศสองข้างทางค่ะ อากาศหนาวเย็นนะ อย่างที่บอกเราไปช่วงสิ้นปีนะคะ ธันวาคมนะคะ ก็ยังหนาวอยู่ ใช้เวลาการเดินทางจากสนามบินนะคะ ไปจนถึงพาฮาแกมเนี่ย เป็น 3 ชั่วโมงได้นะ แต่เขาจะมีจุดแวะให้เราก่อน 1 จุดนะคะ เพื่อเข้าห้องน้ำนะคะ ได้แบบเหมือน นั่งนานๆก็ได้เดินบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีภาพให้ดูนะว่าจุดแวะของเราเนี่ยคือให้เข้าห้องน้ำ มีทานน้ำผลไม้ด้วยนะแอปเปิล เราจะเห็นบรรยากาศนะ มีรถของทหาร
ไปดูกาเซียแบบกินชาท้องถิ่นนั่ง
ตลอดทางเนี่ยเราจะเห็นแล้ว
เอาอย่างนั้นก็
มีซุ้มของทหาร มีรถทหารนะคะ ตลอดทางเลยนะคะ เป็นทหารของอินเดียนะคะ ที่มาดูแล ตอนนี้เป็นทางด่วนนะ ขึ้นทางด่วน แต่เราไม่เห็นตอนจ่ายเงินนะ ว่าเขาจ่ายแบบไหนอะไรเงี้ย ที่นี่หลักๆใช้เป็นเงินสดนะ จะดีที่สุด เพราะว่ารูดบัตรเครดิตก็จะเจอเรื่องของอินเทอร์เน็ตไม่ทำงานอะไรเงี้ย เนี่ยค่ะ เริ่มเข้าไปเรื่อยๆก็จะเห็นเรื่องของป่าต้นไม้ ต้นไม้ไม่ค่อยมีต้นไม้แล้ว เพราะมันเป็นเย็นๆ อันนี้ถึงและจุดพักจุดแรกค่ะ ให้ดูห้องน้ำเลย
ห้องน้ำครับ
ทุกคนจะเห็นห้องน้ำว่าแบบ
ทางไป
แบบเนี้ยไหวกันไหม
พาแกม
อันนี้ของผู้ชาย ซึ่งของผู้หญิงก็ไม่ต่างกันนะ
นี่
ละไม้คล้ายกัน
นะครับทุกคน
มีชักโครกไหมมีนะคะ ของผู้หญิงมีชักโครกเป็นบางห้อง บางห้องก็จะเป็น ส้วมซึมแบบนี้เลย อันนี้ฝั่งนี้ของผู้หญิง
ห้องน้ำหญิง
น้ำเย็นไหม เย็นมากนะคะ
เรากำลังเดินดูสวนแอปเปิลอยู่
นี่
สวนแอปเปิลที่
จุดแวะของเราก็คือเหมือนสวนแอปเปิลค่ะ แต่แอปเปิลไม่มีแล้วนะ เขาก็ปักแอปเปิลจริงๆอ่ะ ปักเอาไว้ให้เราดูว่าสวนแอปเปิลแล้วก็ น้ำแอปเปิลสีเหลืองๆเนี่ย อร่อยมากนะทุกคน ประมาณ 50 รูปี
เขาบอกสาแก่ใจไหมถาม สาแก่
แล้วก็ใช่ไหม
ใจสาแก่ใจไหม
อร่อยค่ะ อร่อย ก็ถ้าไปแล้วก็ชิมค่ะ
เอาไว้
หลังจากนั้นเสร็จเนี่ยด้วยความที่เราไปในช่วงปลายธันวานะหิมะไม่ฟูค่ะเขาก็เลยบอกว่าพาฮาแกมเนี่ยจุดนั้นน่ะไม่ได้พาไปจะพาไปหมู่บ้านเบตับนะคะก็ต้องนั่งรถแวนแบบเนี้ย เปลี่ยนจากรถเมื่อกี้นี้นะมาเป็นรถนี้นะคะ ก็มีเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะจากทริปที่เราจ่ายไปนี้จ่ายเพิ่มนะ ก็ไกด์ก็จะแจ้งเราก่อนอะไรเงี้ย ก็ระยะทางจากตรงจุดที่พักตรงนั้นนะคะไปรถแวนอ่ะ ก็ระดับระยะหนึ่งนะคะพอจากรถแวนไปถึงหมู่บ้านเบตับก็สักพักหนึ่งนะคะก็จะเห็นบรรยากาศสองข้างทาง จริงๆพาฮาแกมเนี่ยเป็นมินิสวิตเซอร์แลนด์เนาะ ซึ่งวันนั้นหิมะไม่ฟูพาฮาแกมไปเนี่ยคือต้องขี่ม้าเนาะชมเมืองอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีกิจกรรมบนพาฮาแกมนะคะก็จะเป็นเหมือนสลิงโหนอะไรเงี้ยค่ะ แต่เราไม่ได้ไปวันนั้นหิมะไม่ฟูเราก็เลยได้เดินเปลี่ยนทริปนะคะมาเป็นหมู่บ้านเบตับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าหมู่บ้านเบตับนะคะในพาฮาแกมเนี่ยน่าจะแบบเป็นรูปแบบเป็นแบบไหนนะคะ ก็เดินทางไกลค่ะระดับหนึ่งเลยเนี่ยถึงแล้วตรงเนี้ยเป็นหมู่บ้านเบตับทางเข้านะคะ
อะไรมาคุยกัน
ก็จะ เดินทางเข้าไปด้านในเนี่ยค่ะในข้างในละข้างในบรรยากาศของหมู่บ้านนะคะก็เดินอย่างเดียวเลยซึ่งจริงๆไม่เดินได้ไหมได้นะคะเขาก็จะมีบริการเหมือน จ้างคนเข็นรถเดี๋ยวจะมีรูปรถเข็นนะที่เขาเหมือนให้คนนั่งแล้วมีคนเข็น อันนี้คือบรรยากาศนะคะก็จะมีลำธารนะคะมี เหมือนทางเดินให้เราเดินนะคะดูบรรยากาศ อันเนี้ยเห็นไหมรถเข็นแบบนี้แหละจ้างคนเข็นได้นะถ้าไม่อยากเดินแต่คิดว่าเดินดีกว่า จริงๆเมื่อกี้หมู่บ้านเบตับมีอัลปาก้าเนาะเมื่อกี้ภาพไปเร็วมาก มีอัลปาก้านะให้เราไปถ่ายรูปได้ก็แล้วแต่เราจะให้นะคะกี่บาทก็ได้อันนี้การกลับค่ะออกจากหมู่บ้านนะคะก็จะเปลี่ยนจากรถตู้เล็กเนี่ยนะคะไปกับรถเดิมของเรานะคะ เพื่อกลับเข้าไปยังตัวเมืองของ kashmir เนาะ จริงๆอันนี้ตุ๊กก็ไม่รู้ว่าจริงๆมันตัวเมืองหรือนอกเมืองนะ ก็จะเดินทางกลับไปทางที่พัก วันนี้ถือตุ๊กคิดว่าเป็นวันที่นั่งรถเยอะสุดนะ <laughs> นั่งรถเยอะมาก ก็จะมีน้องม้านะอยู่กลางถนน บรรยากาศข้างในรถนะคะ ตรงนี้เป็นจุดเหมือน viewpoint ค่ะของพาฮาแกมเหมือนพาฮาแกมเลเวอร์หรอก็จำไม่ได้นะชื่ออะไร จุดนี้เขาจะพาแวะมาร้านชาค่ะ
ชา
อันนี้เดี๋ยวมี EP ต่อไปนะคะเดี๋ยวดูกันต่อไปนะ
ชา saffron yes
To be continue ค่ะ
saffron andมีฮันนี่อัลมอนด์อยู่ข้างในด้วย รสชาติเหมือนเก๊กฮวยเลย